ครับช่องต้อมผู้การนะครับ วันนี้มาดูวิถีชาวบ้านครับ ดูการตักปลาครับ ตักปลาของปูมวลครับ ตักปลาของปูมวลครับดูครับดูครับ วิถีชาวบ้านครับโอ้โหนี่กระโดดครับตัวใหญ่ครับนี่ครับแม่ครับผลงานครับผลงานเอ
โอ้ โห สองทีก็ได้ต้ม
๊ วิถีชาวบ้านครับสุดยอดเลยครับ ดูครับปลาครับแม่
เอาแหกดู
ดูครับดูครับนี่ครับ โอ้ นี่ครับเราพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสครับพลิกวิกฤตเป็นโอกาสครับนี่ฝั่งนี้ก็ยกยอครับ ยกยอ สวยหรูสวยหรูครับบรรยากาศ นี่ที่มองเห็นด้วยเวียวนึงกับนาผมเลยครับ นาผมครับขาวกุแล้วครับเรียบร้อยครับ เออ
มาหลายคนนี่แหละมาหลาย
ตัวใหญ่เลยอ่ะ
เอ
ไปตัวรุ่นไหม
อ
ปลานั่นแล้วตรงนั้นดับตั้มเลยอ่ะ
มาอะไร
ปลาข้าว
โอ้มันกระโดด
จังแม่มันมีไปมีไปติดหลอบปูยมหมดเนาะคือปูมันมันมีไปติดหลอบปูปูยมหมดนี่
บอกเขาไปหาลูกของยมลูกของยมมันหาแล้วผมยม่
แม
ดังตั้มเลยมัน
มันไปไอ้ป่าว่ะพอเช้านี่ก็ตายเอา
ยังว่าอยู่เมื่อวานนี่ผมทำจนล่ายังวะฟ้าไหม
มาเช้านี่ตายกันเด้ป่ากูเห็นแล้วมาเช้านี่
นี่ครับ ปูมวลครับ ปูมวลปานมวลวิถีนะครับ อุปกรณ์มีแค่นี้ครับแต่ว่าปลาได้เป็นสิบยี่สิบโลครับ อุปกรณ์มีแค่นี้ครับ ไม่ต้องใช้อะไรแหมสุดยอดนี่ครับบรรยากาศฝั่งนู้นไกลๆนู่นกันหน้าผมเลยครับท่วมหมดแล้วครับท่วมหมดแล้วดูอีกอีกฝากฝั่งหนึ่งครับนี่ฝากฝั่งหนึ่งเรียบร้อยครับ บรรยากาศ
มันเป็นตายว่ะป่ามันจมเนาะตายสองวัน.